สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลาของรายการคนคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง NBT 11 ภาคกลางแห่งนี้นะครับนอกจากทางทีวีแล้วนะครับทุกช่องทางออนไลน์ของเราติดตามรับชมรายการนี้ได้ทั้งสดและย้อนหลังครับช่วงแรกของคนคุยข่าวช่วงคุยข่าวดีท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุนะเดือนล่าสุดก็คือเดือนกรกฎาคมปี 67 เดี๋ยวตรวจสอบกันดูนะครับแล้วก็สำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวดูช่องทางกันแล้วก็กรอบระยะเวลาว่าทำได้หรือไม่อย่างไรแล้วก็ผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะครับดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเริ่มต้นกันอย่างนี้ครับโดยปกติเนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดเข้าไว้ว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่มีการระบุไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัญชีโดยตรงของผู้สูงอายุท่านนั้นเลยปกติกำหนดไว้ทุกวันที่10นะของเดือนแต่ถ้าเดือนไหนเนี่ยวันที่10เนี่ยตรงกับวันหยุดราชการเนี่ยก็จะขยับไปอย่างลองดูนะครับกรกฎาคม วันพุธเนี่ยตรงกับวันพุธก็ตามนี้เลย10 กรกฎาคมนะครับก็จะเป็นวันที่โอนเบี้ยผู้สูงอายุไปเดือนสิงหาคมครับวันศุกร์ที่9กันยายนวันอังคารที่10นี่อันนี้ใน3เดือนนี้นะครับส่วนสำหรับในเรื่องของ ตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมก็ประมาณนี้เอาว่ายึดวันที่10ไว้ถ้าตรงกับวันหยุดราชการก็ขยับไปส่วนใหญ่ขยับล่วงหน้านั่นแหละไม่เกินวันที่10ไปอย่างอันนี้ก็ พฤศจิกาก็วันศุกร์อย่างนี้ครับวันศุกร์ที่8เดือนธันวาก็วันจันทร์ที่9นี่ปี67นะครับที่ยังเหลืออยู่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคมนะครับส่วนสำหรับท่านที่เป็นผู้สูงอายุก็ต้องดูในเรื่องของเกณฑ์ด้วยขณะนี้นะฮะเอาปัจจุบันนี้ใช้เกณฑ์นี้ เป็นขั้นบันไดนะครับ60ขึ้นไป600 70ขึ้นไป700 80ขึ้นไป800แล้วก็90ขึ้นไปนี่ก็ 1,000 บาทนะต่อเดือนนี่เป็นเกณฑ์ขั้นบันไดที่ขณะนี้ ใช้อยู่นะครับก็ยังคงใช้เกณฑ์นี้อยู่ตั้งแต่ปี54มาแล้วนะครับนะก็ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยแล้วก็อันนี้คือเกณฑ์ที่ใช้ในปัจจุบันขณะที่ในเรื่องของคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันนี้นายกเศรษฐาก็ลุ้นกันว่าอย่างนี้กันละกันนะครับว่า เกณฑ์นี้เนี่ยอย่างที่บอกใช้มาตั้งแต่ปี54รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์แล้วเป็น10ปี มันนานแล้วนะฮะหลายคนก็สะท้อนความคิดเห็นออกมาโดยเฉพาะบอกว่ามันน้อยมากนะครับต่อให้อายุ 90 ก็ตามเนี่ยเงิน 1,000 บาทต่อการครองชีพเอาจริงๆเนี่ย เดือนนึงเนี่ยมันกินอะไรถึงจะพอใช่ไหมทางกระทรวงพม.ก็เลยอย่างนี้ครับมีการปรับเกณฑ์การจ่ายเป็นแบบ 1,000 บาททั่วหน้าขณะนี้ความคืบหน้าท่านผู้ชมครับรอที่ประชุมครม.อนุมัตินะภายในเดือนมิถุนายนภายในเดือนนี้หรือประมาณเดือนกรกฎาคมนี่ลุ้นกันนะครับนะคาดหวังให้ผ่านถ้าผ่านปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยๆเอา 1,000 บาทนะทั่วหน้านะก็ยังดีใช่ไหมก็ยังขึ้นเรียกว่าขึ้นนะเท่ากันหมด 1,000 บาท 60 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาททั่วหน้านะก็เพิ่มขึ้นอย่าง60 บาท60 ปีเนี่ย600ใช่ไหมก็เพิ่มเป็น 1,000 ก็ขึ้นมาตั้ง400อย่างนี้อันนี้เป็นสวัสดิการที่ยังรอกันอยู่นะครับมติครม.ลุ้นอยู่นะฮะเดี๋ยวเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่เดี๋ยวก็อัปเดตให้ทราบนะครับขณะที่สำหรับการลงทะเบียนนะครับผู้สูงอายุในปี 2568 ท่านที่เป็นผู้สูงอายุนะครับลงทะเบียนปีนี้ไม่ทันนะแล้วถ้าลงทะเบียนไม่ทันปุ๊บเนี่ยคือเขาไม่จ่ายย้อนหลังอยู่แล้วถ้าลงทะเบียนเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จ่ายตั้งแต่ตอนที่ได้รับสิทธิ์เป็นต้นไปลงทะเบียนไม่ทันหรือไม่ได้ลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนรับเงินนะรับสิทธิ์นะเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยในปีงบประมาณ 68 นะครับแล้วลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะแล้วก็เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนกรอบก็เป็นเงี้ยทุกๆปีนะครับอย่างของอันนี้ก็ ปีที่แล้วกับช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนปีนี้แปลว่าปีงบ 68 ก็ยังลงทะเบียนได้อยู่นะครับโดยสำหรับเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยก็ต้องดูอย่างนี้ครับตั้งแต่เรื่องของอายุเนี่ย60 ปีขึ้นไปนะครับแล้ว ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลยอันนี้เงื่อนไขสำคัญนะครับคือท่านจะได้รับ เงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 67 นะเป็นต้นไป ขีดเส้นใต้นะครับไม่จ่ายย้อนหลังให้ถ้าลงทะเบียนเมื่อไหร่เนี่ยก็จ่ายให้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นไปตั้งแต่ที่ท่านได้รับสิทธิ์แล้วกรณีที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบ 68 นะก็คือเกิดก่อนวันที่ 2 กันยาปี 08 อันนี้ชัดเจนมากท่านจะได้รับเบี้ยในเดือนถัดไปนะจากเดือนที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นี่อย่างเช่นครับเกิดเดือนมกราคมปี 2508 ขออภัยนะปี 68 เนี่ยท่านก็จะมีอายุครบ 60 ปีท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนกุมภาพันธ์ปี 68 เป็นเดือนแรกได้ออกไหมฮะประมาณนี้คือถัดจากเดือนเกิดเราไปเนี่ยได้เดือนนั้นเลยเดือนแรก นี่เกณฑ์เรื่องของผู้สูงอายุก็อย่าลืมนะครับไปดูกันตรวจสอบวันที่ให้ดีส่วนสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนตรวจสอบให้ดีนะครับอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยลงทะเบียนได้เลยแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางพม.เนี่ยรับผิดชอบให้แล้วก็สอบถามกันได้ ยังไม่ลงทะเบียนต้องลงทะเบียนนะครับเพื่อได้รับสิทธิ์อันนี้ซึ่งรัฐบาลเตรียมแล้วเดี๋ยวลุ้นอีกนะเดี๋ยวจะขยับให้ด้วยแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทนี่เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวกันต่อครับ
ผ่าตัดคืนนั้นเลยก็หมอก็บอกว่าก็ให้ทำใจเพราะว่าเลือดออกในสมองเยอะทุกวันนี้ที่อยู่ได้อะเพราะว่ายังเป็นสมาชิกของประกันสังคมอยู่มีปัญหาอะไรเขาก็ดูแลเราตลอด
ความช่วยเหลือจากสำนักงานประกันสังคมได้เสริมสร้างกำลังใจในการดำรงชีวิตให้ผู้ประกันตนเข้มแข็งมากขึ้นและครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่สปส.มอบสุขนำโดยนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมลงพื้นที่เยี่ยมพร้อมส่งมอบความห่วงใยถึงบ้านที่จังหวัดอุทัยธานี
ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจประการและซึ่งวันนี้มาให้กำลังใจกับพี่สมชาติและก็พี่เอ๋นะครับขอเรียนยืนยันกับ พี่น้องผู้ประกันตนไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามประกันสังคมจะเข้าไปดูแลไปเยียวยาไปแก้ไขปัญหาไปสร้างความมั่นอกมั่นใจไปสร้างความเป็นธรรมด้วยความรวดเร็วและก็ทันท่วงทีครับ
ขอบคุณประกันสังคมที่ดูแลเหมือนครอบครัวเหมือนพี่น้องขอบคุณค่ะ
คนคุยข่าวเจาะลึกทุกประเด็นข่าวให้ชัดเจน ด้วยเนื้อหาที่ย่อยง่าย ได้ประโยชน์ ดูแล้วจบครบประเด็นสำคัญ
หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยคือต่างคนต่างมีหน้าที่และความจริงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
จะไปส่งผลให้ฝุ่น PM 2.5 ลดลงถึง 20 ถึง 24%
สำหรับหลาย ๆ คนที่รอคอยในช่วงปลายปีของฤดูหนาว แล้วก็เตรียมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ด้วย
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21:30 น.ถึง 22 น.ดูทีวีเปิด NBT 11 ภาคกลาง ดูออนไลน์ เปิด PRD
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ขออภัยนะคนคุยข่าวของเราเนี่ยงดนะฮะ1วัน ความจริงทราบว่าจะงดเนี่ยปุบปับก็เลยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้พบกันแต่ว่าวันนี้กลับมาเจอกันแล้วด้วยความที่เราก็ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดสภาเนี่ยทั้งวันเลยท่านเปิด NBT ภาคกลางเนี่ยถ้าหากว่าไม่เจอข่าวหลัก NBT ก็จะเจอสภานี่แหละหรือไม่ก็เป็นรายการที่เรามีบริการ CCAD เท่านั้นเองแต่เผอิญวันนี้โชคดีฮะช่วงจังหวะเวลาได้คนคุยข่าวเราก็เลยมาเจอกันนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกอย่างนี้ครับว่าคุยข่าวใหญ่เนี่ยเราจะไม่มีเรื่องสภาเลยนะเพราะถ้าเราคุยเรื่องสภาอีกเนี่ยเราตัดรับสัญญาณไปเหอะ <laughs> คุยข่าวใหญ่วันนี้มีเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องสภาแต่คุยข่าวใหญ่วันนี้ใหญ่จริงๆครับช้างฮะใหญ่ไหมฮะไปดูที่ปางช้างสวนนงนุชพัทยาครับอันนี้เป็นภาพคลิปนะฮะจากกล้องวงจรปิด เป็นแม่ช้าง ล่าสุดนะที่ตกลูก นะ3เชือกที่ 3 แล้วนะครับโอ้โหเดือนเดียวนะเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยตกลูก3เชือกแล้วนะครับสำหรับที่สวนนงนุชพัทยานะฮะแล้วก็มีการทำพิธีรับขวัญช้างเขาทำตลอดเวลาที่ลูกช้างที่นี่ตกลูกนี่นะครับสำหรับแม่ช้างเนี่ยคือพังบุษราคำครับอายุ 29 ปี ตกลูกมาแล้ว3เชือกแล้วก็เชือกที่4เนี่ยก็คือเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นเชือกที่ 3สำหรับเดือนนี้ของปางช้างสวนนงนุชพัทยานี่แล้วก็แข็งแรงดีนะครับอยู่ในการดูแลของทางเจ้าหน้าที่ท่านประธานกำพลตันสัจจาครับประธานสวนนงนุชพัทยาก็บอกว่าดีใจมากเพราะเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยมีลูกช้างตกลูกถึง3เชือกแล้วก็เชือกนี้เนี่ยเป็นเชือกที่4ของปีนี้แล้วนะครับโดยเรื่องของความพร้อมเนี่ยก็มีการจัดทีมสัตวแพทย์แล้วก็ควานช้างดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะสำหรับที่นี่เนี่ยก็ มีหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างจากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยนะครับมีช้างอยู่ในการดูแลขณะนี้78เชือกนะฮะ ฉลองอย่างยิ่งใหญ่ครับ นี่รับขวัญลูกช้างนะแล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้ามาด้วยมาประกอบพิธีนะครับ เอาไปดูเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของข้าวนะครับทางองค์การคลังสินค้าเนี่ยมีการเปิดเผยรายชื่อ 7 บริษัทนี้เนี่ยคือ 7 บริษัทที่ พิจารณาแล้วคือมีคุณสมบัตินะครับที่จะสามารถเข้าประมูลข้าวรับจำนำที่อยู่มา10 ปีแล้วอยู่ในโกดังนั่นน่ะ10 ปีแล้ว7 บริษัทนี้มีคุณสมบัตินะครับก็ตามที่เห็นบนหน้าจอเห็นบอกว่าบรรยากาศของการประมูลเนี่ยคึกคักทีเดียวนะครับดูภาพถัดไปภาพนี้เนี่ยคือจะให้เห็นถึงคลังแรกคือหลักๆ10 ปีเนี่ยมีอยู่2คลังนี่แหละคือคลังของบริษัทพูนผลเทรดดิ้งนะหลังที่4ก็มี6 บริษัทคือเมื่อกี้มี7 บริษัทถูกไหมฮะทีนี้บริษัทสุดท้ายคือบริษัทอุบลไบโอเกษตรเนี่ยไม่มาประมูลนะตกลงก็มี6แล้วก็คลังแรกมีมาประมูลครบทั้ง6บริษัทนะครับโดยสำหรับบริษัทที่ ยื่นราคาประมูลสูงที่สุดเนี่ยก็คือบริษัท V8 Intertrading นะจำกัดบริษัทได้อยู่ที่กำแพงเพชรนะเสนอราคาประมูลมาที่64 ล้าน 10,000 บาทนะครับโดยประมาณนะฮะอันดับ1มาเลย ส่วนอีกครั้งหนึ่งครับ อีกครั้งหนึ่ง ถัดไปนะฮะ นี่ก็คือคลังสินค้ากลางกิติชัยหลัง2ครับ ผู้ที่ประมูลมีทั้งหมด4รายนะฮะทีนี้ก็เป็น V8 เหมือนเดิมเลยนะเสนอมาราคาสูงที่สุด222 ล้าน9แสนบาทนี่นะฮะ แล้วก็หลังจากที่เปิดซองประมูลทั้งสองคลัง แน่นอนครับก็ตามที่รายงานไปคือบริษัท V1 Intertrading จำกัดจากถัดไปครับจากจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย เป็นผู้ที่ประมูลนะได้ทั้ง2โกดังเลยนะชนะหมดเลยนะครับมาอันดับ1ทั้งคู่ แล้วก็มีคนไปคำนวณให้เขาแล้วว่า ได้ข้าวไปทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 15,000 ตันเนี่ยนะครับทั้ง2คลังด้วยเงินประมาณนี้ ตกกิโลกรัมละ 19 บาทนะฮะ19 บาท ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อบริษัทที่ชนะการประมูลผ่านทางเว็บไซต์ของอคส.นะครับไม่เกินวันพรุ่งนี้ 21 มิถุนายน ซึ่งถ้าประกาศรายชื่อปุ๊บ V1 เนี่ยก็จะต้องมาทำสัญญาซื้อขายภายใน 15 วันนะครับก็ต้องมาทำสัญญาซื้อขายภายใน 15 วัน ทีนี้บริษัทนี้หลายคนก็เลยสนใจว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับมีการไปสืบค้นกันแล้วก็จะว่าขุดคุยก็ได้ จนกระทั่งไปเจอหนังสือฉบับนี้ครับทุกผู้ชมดูไฮไลท์สีเหลือง นี่คือทุนจดทะเบียนครับบริษัท V1 เนี่ยมีทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาทนะฮะ2 ล้านบาทขณะที่ท่านผู้ชมจำข้อมูลตัวเลขเมื่อกี้ได้นะฮะประมูลข้าวไปเกือบ300 ล้านครับ เกือบ300 ล้านขณะที่ตัวเองมีทุนจดทะเบียน2 ล้านบาทหลายคนสนใจมากๆว่าเขาทำอะไรทำไมมีเงินเยอะแยะขนาดนี้บริษัทนี้เนี่ยอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับใช้ที่ตั้งอยู่เลขที่ 999 หมู่ 8 ตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่ง ปรากฏว่าเป็นที่อยู่เดียวกับบริษัทโรงสีสวัสดิ์ไพบูลย์จำกัดสำนักงานใหญ่นะฮะซึ่งสวัสดิ์ไพบูลย์เนี่ยเป็นมือเก๋าเลยแหละในวงการการค้าข้าวเนี่ยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นดูภาพถัดไปนะคือสวัสดิ์ไพบูลย์เนี่ย อย่างที่บอกเป็นมือเก๋าถ้าย้อนกลับไปนี่คือข่าวเก่าตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 66 เดี๋ยวเอาประเด็นออกนิดหนึ่งให้ดูเนื้อข่าวนะครับเอาแถบด้านล่างออกด้วยนี่ฮะอันนี้บริษัทสวัสดิ์ไพบูลย์เนี่ยคือไปกับนายกเศรษฐาตอนที่ไปที่จีน จำได้ไหมฮะแล้วก็ไปคุยกันเจรจาขายมันเส้น เนี่ยบริษัทนี้แหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ใช่กิ๊กก๊อกอาจจะบอกอย่างนี้ <laughs> เขาทำธุรกิจทำนองนี้มานานแล้วล่ะแล้วก็ค่อนข้างใหญ่โตอยู่นะครับใหญ่โตอยู่ดูภาพถัดไปครับคือที่บอกว่าเป็นที่อยู่ที่ตั้งเดียวกันนี่เห็นไหมฮะ เลขที่เดียวกันเลยที่อยู่เดียวกันเลยกับโรงสีสวัสดิ์ไพบูลย์นะครับคือเขาประกอบธุรกิจเนี่ยหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย การชนะประมูลของทาง V1 เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรหรอกนะแล้วข้าวที่ได้รับการประมูลครั้งนี้เนี่ยถามว่า V1 จะไปทำอะไรก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะส่งออกไปที่ตลาดแอฟริกานะฮะ แอฟริกาซึ่ง มีบางส่วนเนี่ยได้รับข้อมูลว่าเหมือนกับเขานิยมบริโภคข้าวเก่า นะฮะชอบกินข้าวเก่า ก็เลยจะส่งออกไปที่นั่นนะครับไปถามท่านรองนายกภูมิธรรมครับท่านบอกว่าเรื่องทำนองแบบนี้เนี่ยท่านไม่อยากให้ทุกฝ่ายไปมองในลักษณะแบบนั้นแต่ถ้ามีข้อสังเกตกันแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความโปร่งใส แล้วก็ได้มีการให้ทางอคส.แล้วก็กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยไปดูบริษัทนี้ซิ ว่าเป็นยังไงอาจจะได้ชัดเจนกันได้ให้ไปดูอย่างเต็มที่นะอย่าให้สังคมเคลือบแคลงสงสัยเพราะว่าบางคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันแรงเหมือนกันบอกว่ารัฐบาลเนี่ยสร้างละครขึ้นมาใช่ไหมมีการฮั้วกันหรือเปล่าหรือว่าบริษัทนี้มันเป็นโนมินีของใครซึ่งรองนายกภูมิธรรมบอกว่าก็ไม่อยากให้มีการคิดอย่างนั้นและไม่ยอมให้มีการฮั้วกันนะไม่ยอมให้สร้างโนมินีแน่นอนกระทรวงพาณิชย์ดำเนินการประมูลข้าวล็อตนี้มาถึงขนาดนี้แล้วทุกอย่างต้องโปร่งใสที่สุดส่วนผลการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยจะทันการประกาศผลผู้ชนะประมูลและผู้มีสิทธิ์ได้รับสินค้าข้าวสต็อกของรัฐ 15,000 ตันหรือไม่ ท่านรองนายกบอกว่าขณะนี้เนี่ย ข้าวมันขายไปหมดแล้วล่ะ 15,000 ตันเนี่ยคือประมูลได้ราคาเฉลี่ยก็ประมาณกิโลละ 19 บาท 7 สตางค์หรือเท่ากับตันละ 19,070 บาทเป็นเงินรวมกว่า286 ล้านบาทก็ถือว่าเป็นราคาที่จะพอใจที่พอใจแล้วส่วนที่หลายฝ่ายกังวลว่าโดยเฉพาะประชาชนนี่แหละกลัวว่าข้าวล็อตนี้เนี่ย มันจะมาถึง ข้าวในมื้อไหนของเราหรือเปล่าคือคนไทยไม่อยากกินนะพูดตามตรงท่านรองนายกก็บอกว่าคือต่อให้วนกลับมาจริงอะนะฮะต่อให้วนกลับมาจริงข้าวก็จะต้องผ่านกระบวนการนำไปขัดสีปรุงแต่งข้าวให้ตรงกับมาตรฐานแต่ก็ต้องย้ำนะขีดเส้นใต้ท่านไม่ได้บอกว่ามันจะกลับมานะเราก็ไม่ทราบเราคงต้องไปดูนะว่า V1 เขาจะส่งไปไหนใช่ไหมฮะซึ่งตามข่าวเห็นจะบอกว่าส่งแอฟริกานะครับก็คงจะไม่ได้เอามาขายในประเทศถ้าจะทำเพื่อขายในประเทศเนี่ยแน่นอนสินค้าอะไรก็ตามแต่ที่จะมาขายเนี่ยต้องผ่านมาตรฐานของกรมการค้าภายใน ถึงจะขายได้เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายไม่ต้องกังวลรองนายกภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยก็บอกว่าจะติดตามดูแลให้อย่างเต็มที่นะฮะทีนี้ไปดูแนวโน้มเรื่องของการส่งออกนะครับหลังจากที่เรามีการประมูลข้าว10 ปีจากโครงการรับจำนำกันในมุมของการส่งออกเนี่ยเราอาจจะต้องสู้ศึกหนักมากขึ้นจากความท้าทายหลายอย่างในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแม้ว่าการส่งออกข้าวไทยในช่วง4 เดือนแรกคือมกราคมถึงเมษายนมีปริมาณเพิ่มขึ้น 29% โดยประมาณหรือว่าเฉลี่ยเดือนละ 850,000 ตันต่อเดือนมูลค่าประมาณ 78,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 60% โดยประมาณเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนทางด้านของคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกว่าผลการประมูลข้าวรัฐ 10 ปีมีปริมาณเพียง 15,000 ตันนะครับ ไม่มีผลต่อราคาข้าวในตลาด เพราะว่าปริมาณเนี่ยน้อยมากถ้าไปเทียบกัน แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ไทยแข่งขันลำบากก็คือราคาข้าวไทยเนี่ย มันสูงกว่าเวียดนาม ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญของเรา การทำตลาดข้าวของเวียดนามเขาก็มีคุณภาพที่ดีขึ้น ราคาส่งออกก็ถูกกว่าเราประมาณ100เหรียญสหรัฐต่อตัน เช่น ข้าวหอมมะลิไทยอยู่ที่900เหรียญสหรัฐต่อตัน เวียดนามเขาขาย670ถึง680เหรียญสหรัฐต่อตัน อย่างนี้ครับ แล้วถ้าราคามันเป็นแบบนี้เราก็สู้ลำบากเหมือนกัน แล้วยังมีแนวโน้มที่อินโดนีเซียครับคาดว่าจะประมูลข้าวเดือนละ 300,000 ตัน เวียดนามปากีสถาน รวมไปถึงตลาดมาเลเซีย ก็จะนำเข้าข้าวเดี๋ยวจากทางเวียดนามเหมือนกัน อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่น่าจับตามองก็คือนโยบายการส่งออกข้าวของทางอินเดียครับหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงการเลือกตั้ง ซึ่งก็มีแนวโน้มนะครับที่จะหวนกลับมาส่งออกข้าวในไตรมาสที่ 4 ก่อนหน้านี้เขาไม่ส่งไงเขาเก็บไว้กินเขาเองด้วยภาวะเอลนีโญลานิญาอะไรนั่นแหละโลกมันปั่นป่วนเขาจะเก็บไว้กินเอง ทีนี้นโยบายอาจจะเปลี่ยน ถ้าเกิดเขาส่งออกเนี่ยอินเดียก็จะเป็นคู่แข่งสำคัญของเราเหมือนกัน และแม้ว่าที่ผ่านมาครับอินเดียจะมีการเก็บภาษีส่งออกข้าวอัตราสูงถึง 20% แต่เขายังถูกกว่าไทยอีกนะข้าวไทยนี่แพงจัง ข้าวอินเดียยังถูกกว่าเรา 70-80 เหรียญสหรัฐต่อตันครับอย่างไรก็ตามครับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยยังคงมั่นใจว่าการส่งออกข้าวของเรานั้นทั้งปี 67 จะยังสามารถส่งออกได้ปริมาณ 8 ล้านตัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับเวียดนามครับที่มีแนวโน้มจะส่งออกทั้งปีอยู่ที่ 8 ล้านตันเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวติดตามรายงานชิ้นนี้ครับภารกิจที่น่าสนใจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วเราพักกันสักครู่นะครับ
ประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระรุ่นที่ 4 จังหวัดอุทัยธานีโดยมีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงานหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทนครสวรรค์กำแพงเพชรรวมถึงผู้ประกันตนและเครือข่ายประกันสังคมร่วมงานครั้งนี้กันอย่างคับคั่งโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เน้นย้ำความสำคัญของการสร้างความรู้ความเข้าใจด้านสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมมาตรา 40 ให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่จะได้รับการคุ้มครองสูงสุดถึง 5 กรณีทั้งกรณีการขาดรายได้จากการเจ็บป่วยทุพพลภาพตายชราภาพและสงเคราะห์บุตรซึ่งปัจจุบันกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระให้ความสำคัญกับการสร้างหลักประกันที่มั่นคงในชีวิตมากขึ้นดังนั้นจึงถือเป็นหน้าที่ของกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมที่จะต้องดูแลผู้ใช้แรงงานกลุ่มนี้ให้มีหลักประกันในการดำรงชีวิตที่มั่นคงพร้อมเป็นกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไป
วันนี้ที่เรามาก็จะมาเชิญชวนให้กับ พี่น้องเพื่อนๆในจังหวัดอุทัยธานีเข้าสู่ ประกันสังคมตามมาตรา 40 ซึ่งเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระเราจะเข้ามาดูแล ผู้ที่ประกันตนหากว่าท่าน ประสบอุบัติเหตุทุพพลภาพประกันสังคมตามมาตรา 40 ก็จะดูแลท่านไปตลอดทั้งชีวิตและวันสุดท้ายของชีวิตเรา ประกันสังคมก็ต้องเข้าไปดูแลเราอีกเช่นกัน นี่คือ ผลดีของมาตรา 40
ด้านนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากประชาชนผู้ประกอบอาชีพอิสระเป็นอย่างมากดังนั้นสำนักงานประกันสังคมจึงขอเชิญชวนผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ยังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ให้เข้ามาเป็นครอบครัวประกันสังคมเพื่อรับสิทธิประโยชน์การคุ้มครองที่จะช่วยให้ผู้ใช้แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ร่วมนับถอยหลังกับความสนุกความมันที่คนไทยทั้งประเทศตั้งตารอ กับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันเกมส์ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2567 และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 อัญมณีเกมส์ 25-31 มกราคม 2568 พบกับนักกีฬาจาก 77 จังหวัดกว่า 20,000 คนที่มาร่วมชิงชัยที่จันทบุรี
ชวนคนไทยดูแลสุขภาพร่วมออกกำลังกายในโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ลงทะเบียนทาง wrb10.thai.run รับเสื้อฟรีมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน คนไทยสมองดี Healthy ไทย Healthy Brain รวมพลัง 2 พฤศจิกายนนี้ ณ สนามเจริญสุขมงคลจิต และสถานที่ที่จังหวัดกำหนดพร้อมกันทั่วประเทศ
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เกาะติดเลือกสว67นะครับท่านเลขาธิการกกตครับคุณแสวงบุญมีออกมาพูดถึงกรณีที่หลายคนเริ่มพูดถึงเรื่องร้องเรียนจากการเลือกสวเนี่ยว่ามันดูเยอะขึ้นเหมือนกันนะท่านเลขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้ครับเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยท่านมองว่าไม่ได้มีมากนักทำไมท่านบอกว่าไม่มากท่านมองอย่างนี้ครับว่าผู้สมัครสวทั้งหมดเนี่ย ตอนแรกเลยนะ 40,000 กว่าคนใช่ไหมฮะ มีผู้ถูกร้องเรียนเนี่ยไม่ถึง100 ราย ท่านก็เลยมองว่าไม่เยอะหรอกร้อย เรื่องเองมีคนสมัครตั้ง 40,000 ไม่เยอะแล้วก็ ถ้ามีกรณีไหนทำผิดเนี่ยก็เดี๋ยวก็ลงโทษกันไปตามกฎหมายซึ่งท่านยังไม่เห็นรายละเอียดนะครับ ส่วนอีกเรื่องสำคัญก็คือ สำหรับกรณีที่ศาลปกครองยกเลิกระเบียบกกต.ที่ออกตามมาตรา 36 เนี่ยท่านบอกว่าท่านก็เลยไปห้ามในเรื่องของการฮั้วการลงคะแนนไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ยการจะไปขอคะแนนกันไปแลกคะแนนกันเนี่ยไม่ได้นะครับแต่เมื่อยกเลิกอันนี้เนี่ยก็ถือว่าอิสระแล้วยกเว้นเสียแต่ว่ามีการจ่ายเงินกัน จ้างมาลงคะแนนอย่างเงี้ยถ้ามีหลักฐานเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ ตอนนั้นท่านเลขาบอกว่าคือเราคิดว่าเราออกแบบกติกามาเพื่อให้เป็นธรรมนะครับแต่เมื่อศาลมองเรื่องของสิทธิเสรีภาพซึ่งก็ไม่มีใครผิดก็ทำตามที่มีการกำหนดมานะครับผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องที่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผลของสวเนี่ยคงจะออกมา ทำนองว่าสว200ท่านชุดใหม่เนี่ยก็คงจะมี สายอนุรักษ์แล้วก็สายสีส้มเป็นงั้นใช่ไหมท่านบอกท่านไม่ทราบนะฮะ คืนนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สร้างชุมชนไม่บ่นเลย งานเราเคยไม่ย่อย่น เราทุกคนเลือดชาวชนบททรหด มาเรามาพัฒนากันเอาแรงปันไม่ละลดให้ปรากฏเร็วไวทำเข้าไป ให้เราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักกันพื้นดิน รักแหล่งหากิน พระเจ้าแผ่นดินของถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยก็ช่วยตนเอง